สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลังเลิกเรียนนะคะ วันนี้ชื่อแพรวนะคะ รับบทเป็นพิธีกรของวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะ ก็คือคุณครูลินดานั่นเองค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
เนื่องจากนะคะเรามีงาน PrideMonth เร็วๆนี้ใช่ไหมคะ เราก็เลยมาทำพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับ PrideMonth กันนะคะเออหนูมีคำถามสำหรับคุณครูนะคะว่าเออคุณครูเคยคุณครูเคยที่มีลูกศิษย์มาบอกไหมคะว่าตัวเองชอบชอบแบบ
ค่ะ
แอล จี บี ที อะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงๆ ถ้าตั้งแต่อยู่ที่เบญจมะอะยังไม่เคย เพราะว่าด้วยความที่โรงเรียนเราเป็นหญิงล้วนนะคะ ส่วนใหญ่อะเราก็จะอยู่ในคอมมูโรงเรียนเราใช่ไหมคะแต่ว่าเคยไปตอนสมัยเป็นนักศึกษาฝึกสอน
อืม
เพราะว่าตอนนั้นนะฝึกสอนเอ่อโรงเรียนสหศึกษาแล้วก็สังคมอะยังไม่ได้เปิดกว้างมากขนาดนี้
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนั้นนะคะก็จะมีจริงๆที่แบบเหมือนในนิยายวายที่แบบกรีดกราดกันใช่ไหมว่าจะแบบก็จะมีแบบลูกศิษย์ที่เป็นผู้ชายมาสารภาพว่าเออครูครับผมมาแอบชอบเพื่อนที่เป็นผู้ชายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่อนข้างแบบพอมาอยู่ที่เนี่ยก็มาอยู่ที่โรงเรียนเราอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออโรงเรียนเราอะดีอย่างหนึ่งตรงที่เปิดกว้างมาตั้งแต่สมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอืมค่ะ
อืม แล้วแบบถ้าสมมติว่าเด็กแบบโดนบูลลี่เพราะว่าตัวเองเป็น แอล จี บี ที คิว อย่างนี้ครูมีความคิดเห็นบ้างว่ายังไงบ้างอะคะ
เอ่อจริงๆแล้วอะค่ะทุกคนนะมีวิธีการรับมือเวลาโดนบูลลี่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ถ้าโดยส่วนตัวครูถ้าลูกศิษย์ของครูเป็นฝ่ายโดนแล้วครูเป็นสายสู้รบปรบมือเนาะตบตีตลอด
อืม
ครูก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะคนเป็นครูหรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ค่ะคือด่านแรกที่จะต้องปกป้องเขา ต่อให้เราจะบอกว่าเฮ้ยลูกเราต้องเข้มแข็งในเมื่อเรามาในทางสายเนี้ยเราเป็น แอล จี บี ที คิว เราต้องมีภูมิต้านทานนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามด่านแรกก็คือคุณพ่อคุณแม่และครูควรเปิดกว้างแล้วก็เข้าใจ
อืม
เข้าใจเขาให้มากนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะเขาโดนสังคมข้างนอกอ่ะกดดันมาแล้วอ่ะถ้าเราไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยของเขาอ่ะเขาก็จะไม่ได้มีพื้นที่ที่เขาจะได้เป็นตัวของตัวเองเลยเนาะส่วนถามว่าอยากครูอยากจะบอกฝากบอกอะไรครูอยากจะบอกว่าให้ทุกคนมั่นใจไว้ค่ะเราอะค่ะไม่ว่าเราจะเป็นเพศอะไรอะค่ะทุกคนอะมีแค่หนึ่งเดียวในโลกเออเราเป็นตัวเองที่ดีพร้อมสมบูรณ์ได้นะคะโดยที่เราไม่ต้องสนใจใครนะคะไม่ต้องสนใจเพศสภาพอะไรจริงๆแล้วอะคนเรามันมีหลากหลายจะเป็นชายแท้หญิงแท้จะเป็น แอล จี บี ที คิว จะเป็นคิงเป็นควีนเป็นเลสอะไรอะค่ะทุกคนมีคุณค่าในตัวเองจริงๆนะอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นตรงนี้
จริงค่ะเพราะว่าทุกคนก็เป็นคนคนหนึ่งเนาะอืมใช่ค่ะแล้วแบบครูเคยคิดไหมคะว่าแบบเด็ก
ใช่ ค่ะ
แอล จี บี ที คิว อาจจะแบบมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นอะไรอย่างนี้
จริงๆอันเนี้ยถ้าถ้าพูดมันก็เหมือนโลกสวยเนาะแต่ในฐานะของคนเป็นครูอะค่ะที่มีลูกศิษย์มาแล้วสิบกว่ารุ่นอะครูรู้สึกว่าเด็กทุกคนที่เป็นลูกศิษย์ครูอะคือเด็กคือคนพิเศษนะคะทุกคนมีความเก่งในมีความเก่งมีความดีมีความน่ารักในแบบของตัวเองและอ่าจริงๆอันนี้ก็แอบรู้สึกว่า แอล จี บี ที คิว มาพร้อมกับพรพิเศษของพระเจ้าอย่างหนึ่งเนาะ แต่ละคนที่ครูเคยพบหรือเคยเจอที่เป็นลูกศิษย์ครูอะแต่ละคนเขาจะมีความเก่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา นะคะอย่างบางคนอ่ะก็มีเซนส์ทางด้านเอ่อ แฟชั่นมากอืมื
อ
ลองดูก็ได้ค่ะแล้วถ้าลองเปิดรูปงานโรงเรียนแต่ละปีเราจะเห็นเลยว่าเด็กเรามีความคิดที่
ม
create มากๆหรือบางคนเป็น แอล จี บี ที คิว ก็จริงแต่ก็เรียนเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยลูกศิษย์ของฉันอะที่เป็น แอล จี บี ที คิว ที่สังคมข้างนอก ค่อนข้างตัดสินเขาไปแล้วจริงๆเขามีอีกแง่มุมอีกหลายอย่างที่เขาพิเศษแล้วเขาควรได้รับความชื่นชมอีกเยอะเลย
อืม
เขาคือคนพิเศษ
มีความคิดครูคิดบวกมากค่ะแล้วก็คิดในแง่ดีมากเลยค่ะ
เพราะครูเป็นครูมั้งคะครูก็เลยมองว่าลูกศิษย์ของครูอะทุกคนน่ะคือคนพิเศษในตัวเองอยู่แล้วอะค่ะอืม
อืม แล้วก็ด้วยความที่แบบโรงเรียนเราค่อนข้างที่จะแบบเป็นหญิงล้วนเนาะแล้วครูผู้ชายบางท่านนะคะเขาก็จะเป็นแบบ แอล จี บี ที ด้วยอะไรอย่างนี้ครูมีความคิดเห็นกับตรงส่วนนี้ว่ายังไงบ้างคะ
เอาจริงๆเลยนะคะถ้าในมุมครูนะคะอย่างครูเองอะครูก็เป็น แอล จี บี ที คิว คนหนึ่งเนาะหมายถึงว่าครูไม่ได้ฟิกเรื่องเพศอ่าครูก็ชอบผู้หญิงได้ใช่ไหมคะ จริงๆคุณพ่อครูอะค่ะเคยพูดกับครูคำหนึ่งว่า เออเป็นอะไรก็ได้ถ้าเป็นแล้วเรามีความสุขแล้วเรา ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะเพราะฉะนั้นครูก็เลยรู้สึกว่าต่อให้คุณเป็นอาชีพอะไรแล้วคุณจะเป็น แอล จี บี ที คิว หรือคุณจะเป็นสเตรทอะค่ะขอแค่คุณอะเป็นคนที่เป็นคนอะเป็นหมายถึงว่าคุณคุณเป็นคนที่มีความเป็นมนุษย์อะค่ะคุณไม่ได้เบียดเบียนใครอืมคุณไม่ได้เป็นคนที่สังคมรังเกียจแบบว่าคุณเห็นแก่ตัวหรืออะไรเงี้ยครูมองว่าทุกคนเป็นอะไรก็เป็นนะคะเป็นแบบที่ก็อย่างที่บอกเนาะเรามีแค่คนเดียวในโลกอะถ้าเราไม่มีความสุขกับการเป็นตัวเองอะ แล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงถูกไหมคะอืมขอแค่เราไม่เบี่ยงเบนไปจากมาตรฐานศีลธรรมในสังคมครูว่าเป็นอะไรก็ได้ค่ะอืม
อืมเพราะว่าแบบเดี๋ยวนี้คือค่อนเอ่อก็จริงอะค่ะที่ประเทศไทยก็แบบมีการเปิดกว้างอะเนาะแต่ก็แบบยังไม่ได้มากเท่าไหร่หนูก็ยังเห็นแบบบางคนยังโดนพ่อแม่กีดกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
จริงๆอ่ะครูมองว่าอันนี้คือครูก็ไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่คนเนาะแต่ครูมีพ่อมีแม่ที่วิเศษมากครูก็เลยรู้สึกว่าจริงๆพ่อแม่ของทุกคนนะคะ ลูกอ่ะตอนเกิดอ่ะเกิดมาด้วยความรักของพ่อแม่ถูกไหมพ่อแม่ตั้งใจจะมีอันนี้เป็นคำพูดที่พ่อกับแม่ครูพูดวันที่รู้นะคะว่าครูอ่ะเอ่อ ไม่ได้เป็นสเตรทอืม
อืม
พ่อครูก็กลัวว่าพ่อจะผิดหวังเพราะว่าแบบพ่อครูเป็นลูกคนเล็กที่พ่อค่อนข้างจะแบบรักมากอืมแล้วพ่อก็ไม่เคยมีทีท่าว่าจะเปิดกว้างในเรื่องนี้มาก่อนเนาะก็แอบกังวลนิดนึงแต่ว่าพอวันถึงวันที่แบบเราต้องเปิดแหละเพราะมันก็หมายถึงว่ามันมันมี อะไรที่มันออกจากตัวเราโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันอย่างแม่ครูอะแม่ครูมองออกตั้งแต่ครูอยู่มปลายเลยว่าครูเนี่ยอนาคตเนี่ยจะต้องเป็นแนวนี้แน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแต่ว่าพอวันที่เปิดตัวพ่อก็พูดคำหนึ่งว่าแบบ
อืม
ก็เลี้ยงมาตั้งสามสิบกว่าปีแล้วอะเออช่วงที่ดีที่สุดของครูช่วงที่แย่ที่สุดของครูอะ พ่อเห็นมาหมดแล้วอืมเห็นตั้งแต่ครูเป็นเด็กตัวเล็กที่เอาเท้าเหยียบหน้าพ่อ
อ๋อก็เลยแบบเวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างงี้คือเขาจะมองออกทันทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออ ใช่ ใช่พ่อก็เลยบอกพ่อรับได้อืมพ่อบอกว่าแบบก็ตั้งแต่เลี้ยงมาจนคือครูอะเพิ่งเปิดพ่อเพิ่งรู้เมื่อสามสี่ปีนี้เนาะก็อายุสามสิบกว่าแหละพ่อก็เลยว่าสามสิบปีที่ผ่านมา
อืม
ครูทำหน้าที่ลูกครบแล้วอืมก็พ่อก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อยากคาดหวังอะไรอีกเพราะฉะนั้นถ้าครูมีความสุขพ่อก็
อืม
happy ก็คือจบเพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ของทุกคนนะคะว่าลูกอ่ะคือของขวัญที่ล้ำค่าเนาะที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจจะมีเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรอะค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เปิดใจอีกนิดนึงอะคุณพ่อคุณแม่จะได้ลูกที่น่ารัก กว่าเดิมนะคะกลับคืนมายิ่งถ้าเราไปกีดกันเขาเราไม่ยอมรับเขาอะลองคิดดูว่าถ้าพ่อแม่ ไม่ยอมรับลูกอะแล้วใครจะยอมรับลูกของเราในสังคมถูกไหมคะอืม
เออบางทีเขาอาจจะกลายเป็นคนเก็บตัวไปเลยก็ได้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ อืมครูเคยมีเพื่อนที่แบบเป็นเพื่อนผู้ชายที่เก่งมากอะแต่ว่าแบบพอเปิดตัวว่าเป็นไม่ได้เป็นอ่า มีใจแบบแต่งหญิงด้วยนะเออขออนุญาตใช้คำนี้ว่าเขาเป็นเกย์แล้วกันอืมแล้วกลายว่าจากที่สนิทกับพ่ออะห่างกันไปเลยเขาก็ออกมาใช้ชีวิตคนเดียวอืมก็เปลี่ยนบุคลิกไปเลยก็เลยรู้สึกว่าเออแบบพ่อแม่คือพื้นที่แรกเนาะที่ลูกจะแบบ
อืม
อืมได้ใช้ชีวิตอะอืม
อืม แล้วก็แบบคือคิดว่าอ่าโรงเรียนของเราใช่ไหมคะหรือว่าโรงเรียนหลายๆโรงเรียนหรือโรงเรียนอะไรก็ได้ค่ะคิดว่าโรงเรียนแบบยังไงที่ แอล จี บี ที แบบเขาควรจะอยู่ในตรงนั้นแล้วก็แบบมีคุณครูแบบยังไงบ้างคะ
จริงๆครูมองว่าถ้าเป็นเอ่ยชื่อถึงโรงเรียนครูว่าโรงเรียนไม่ต่างจากบ้านเลยนะคะมันไม่ควรหมายถึงว่ามันไม่ควรมีการสโคปว่าเช่นสมมตินะเอ่อถ้าลูกคุณเป็น แอล จี บี ที คิว คุณต้องส่งไปโรงเรียนนี้สิเพราะโรงเรียนนี้เปิดกว้างจริงๆมันไม่ใช่ทุกโรงเรียนหรอกค่ะที่ควรจะเปิดกว้างให้เป็นพื้นที่ของเด็ก นึกออกใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นนะคะครูก็เลยรู้สึกรู้สึกว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแบบไหนอะค่ะ คุณต้องรับเด็กทุกประเภทให้ได้เราอะเป็นผู้ให้บริการทางการศึกษาเนาะ เออมันมีจรรยาบรรณครูอยู่อย่างหนึ่งว่าเราจะไม่เลือกผู้รับบริการหมายความว่าเราจะไม่เลือกนักเรียนจะยากดีมีจนจะเป็นแบบไหนอะคนเป็นครูและคนเป็นโรงเรียนอะควรโอบรับเขาค่ะควรโอบกอดเขาอืม
อ๋อเพราะถ้าสมมติว่าแบบเป็นโรงเรียนแยกเลยเด็กก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยยังรู้สึกแปลกแยกอยู่อะไรใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆอะค่ะแบบสมมตินะถ้าครูเป็นสมมติถ้าครูเป็นผู้ชายแล้วสมมติว่าหนึ่งครูอยากเป็นกระเทย ต่อให้ครูเรียนชายล้วนอะโรงเรียนชายล้วนก็ควรมีพื้นที่ของกระเทยหมายถึงว่าครูต่อครูก็ควรจะได้อยู่ในโรงเรียนนี้ถูกปะหรือต่อให้ครูอยากเรียนสหะโรงเรียนสหก็ควรจะเป็นพื้นที่ของครูได้เหมือนกันอ๋อใช่ไหมอืมใช่อืม
ใช่ แล้วก็แบบหนูอันนี้อยากทราบเพิ่มเติมนะคะว่า
ค่ะ
เวลาที่แบบว่ามีคนแอบชอบกันในห้องเรียนอะไรอย่างนี้ครูแบบจะเห็นหรือว่าจะรู้ไหมคะอะไรอย่างนี้
เป็นบางเคสค่ะเออเป็นบางเคสในแง่นี้ที่ว่าแบบบางคนน่ะ นักเรียนอะไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าแสดงความรู้สึกเนาะแม้กระทั่งคนวัยอย่างครูเองเวลาเราจะแอบชอบใครอะเราก็ยังมีการแสดงออกด้วยวิธีที่แตกต่างกันใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็จะมีบางเคสจริงๆที่แบบเราก็ดูรู้ว่าเขามีความรู้สึกดีๆต่อกันเกิดขึ้นอืมก็ดูรู้นะคะในฐานะคนเป็นครูเพียงแต่ว่าครูจะไม่ละลาบละล้วงเราจะไม่แซว
อื
อืมแค่รับรู้ว่าอ้อครูเนี่ยแอบจ้องตากันเป็นสาววายชอบแน่เลยชอบกันแน่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอะจะไม่ไปล้อเพราะว่าเผื่อเขาอายหรือเขาไม่ได้อยากจะโดนล้อเนาะอืม
ม อืม เราต้องให้พื้นที่เขาด้วยอย่างนี้
ใช่ถูกต้องค่ะมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบอยากเปิดเผยความรู้สึกออกมาแล้วให้คนอื่นเอาไปพูดอืม
โอเคค่ะคราวนี้วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับรายการหลังเลิกเรียนซีซั่นหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมกันด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ